สวัสดีครับ พบกับช่อง The Garage Master ครับ วันนี้ 300,000 กิโลเมตรนะครับ กับรถ NV 350นะครับ ในรหัส E26 ครับ โค้ดปัญหา P012B ครับ TC ทับ SC Inlet Pressure Sensor นะครับ ปิดโค้ดจุกจิกนะครับ ปลด Safe Mode ครับ แบบล็อกรอบเครื่องยนต์นะครับ เคสนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ กับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกนะครับ คันนี้เป็นรถตู้นะครับ NV 350ครับ รหัส E26 ครับ ซึ่งมีพื้นฐานนะครับร่วมกับนะครับ Navara NP 300 รหัส D23 นั่นเองครับ ปัญหาส่วนใหญ่นะครับเกิดจากโค้ดนะครับ เกิดจากโค้ดที่เกิดการล็อกรอบนะครับ โค้ดเหล่านั้นเกิดขึ้นได้จากอุปกรณ์ที่เสื่อมสภาพครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ มักจะเกิดปัญหานะครับ บางคันนะครับ service ศูนย์บริการนะครับ มีการแจ้งนะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ ซึ่งมีราคาค่อนข้างแพงครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์หรือตัว turbocharger เองนะครับ มักจะเกิดปัญหาครับ คันนี้ใช้งานมา 307,565 กิโลเมตรครับ ถือว่าวิ่งเยอะนะครับ กับโค้ดปัญหาที่เราเจอนะครับ P012B ครับ TC ทับ SC Inlet Pressure Sensor ครับ โค้ดเดียวกับ NP 300เลยนะครับสำหรับเออร์แวนคันนี้นะครับ ในรหัส NV 350ครับ พื้นฐานใช้เครื่องยนต์เดียวกันครับ นี่ฮะ เครื่องยนต์บล็อก YD25 นะครับ ที่เป็นระบบเทอร์โบแปรผันนะครับ ระบบ VGS นะครับ ที่ใช้ตัวมอเตอร์นะครับ ไฟฟ้าในการควบคุมการทำงานครับ และก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ นานาเต็มไปหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์วัดแรงดัน เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ หรือแม้แต่ตัว step motor ของ turbocharger เองก็ตามครับ
สวัสดีครับ เคสในวันนี้นะครับ Nissan NV 350นะครับหรือ Nissan Urvan นะครับในรหัสตัวถัง E26 นะครับคันนี้มีปัญหาคือไฟเครื่องยนต์โชว์ครับติดโค้ด DPC นะครับเดี๋ยวเราจะทำการตรวจสอบกันครับว่าอาการของรถคันนี้เป็นยังไงนะครับนี่ก็เป็นรถตู้คันแรกเลยนะครับที่เป็นตระกูลนิสสันนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีปัญหาเกี่ยวกับตัว Navara D40 Navara NP 300นะครับในรหัส D23 นะครับอันนี้ก็เป็น ตัวรถนะครับรุ่นปีที่ใกล้เคียงกับ NP 300นะครับหรือ D23 นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของคันนี้กันครับว่าจะมีปัญหานะครับเกี่ยวกับการติด safe mode นะครับที่คล้ายกับตัว NP 300หรือเปล่าก็คือตระกูลโค้ด P012B P102B นะครับเกี่ยวกับตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าใช่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ครับเราเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือมีไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ คันนี้ใช้งานมา 307,549 กิโลเมตรครับ นะฮะไฟเครื่องยนต์โชว์เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสามารถเร่งเครื่องยนต์ได้หรือเปล่านะครับ ดูเหมือนก็จะเร่งได้นะครับ เร่งได้ 4,000 รอบนะครับ 4,000 กว่านะครับ เป็นแบบนี้นะฮะหลังจากที่เราทำการเร่งเครื่องยนต์นะครับเร่งได้นะครับ 4,000 รอบ 4,500 รอบเร่งได้ครับสักแป๊บเดียวนะฮะตอนนี้เข้า safe mode แล้วครับ เร่งไม่ได้แล้วครับ คันเร่งหนักแล้วนะครับ
คันเร่งหนักกว่าเดิมชัดเจนเลยครับ ตอนแรกนะครับหลังจากที่เราทำการติดเครื่องยนต์นะครับ ไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ ยังสามารถที่จะเร่งเครื่องยนต์ได้ครับ 4,000 4,500 รอบต่อนาทีครับ เสียงกำลังเครื่องยนต์ดีเลยนะฮะ แต่พอสักแป๊บหนึ่งหลังจากที่เราทำการเร่งทดสอบดูสักแป๊บเดียวเนี่ยนะฮะ ตอนนี้เข้า safe mode เลยนะฮะ คันเร่งหนักคันเร่งหน่วงนะครับ แล้วก็รอบขึ้นช้า แล้วก็ถูกล็อกรอบอยู่ไม่เกิน 4,000 รอบต่อนาทีครับ นี่นะฮะ เรากดจมพื้นเลยนะฮะ กดคันเร่งจมพื้นเลยก็คือเกิดการหน่วงครับ ตรงกับข้อมูลที่ลูกค้าให้มานะครับ ก็คือคันนี้เนี่ยนะครับ ไม่มีแรงเลยครับ ได้เต็มที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่การออกตัวเนี่ยออกช้ามากนะครับ เป็นการติด safe mode ที่ขับและอันตรายมากๆเลย ไม่สามารถที่จะขับใช้งานได้เลยนะครับ อันตรายมากๆเลยนะครับ ควรจะต้องทำการแก้ไข คันนี้นะครับทำการขึ้นรถสไลด์มาหาเรานะครับทำการแก้ไขครับ โอเคครับ เคสนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการตรวจสอบกันครับว่าติดโค้ดอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะทำการสแกนโค้ดนะครับ หลายคนสงสัยว่าเราทำรถนะครับ เราใช้เครื่องมืออะไรนะครับ อยากจะบอกว่าเครื่องมือที่เราทำก็เป็นเครื่องมือพื้นฐานนะครับ เครื่องสแกนพวกนี้ก็เป็นเครื่องพื้นฐานนะครับ ที่ทุกอู่ควรจะมีนะครับ ราคาไม่ได้สูงนะครับ ส่วนสำคัญอยู่ที่การวิเคราะห์นะครับ ค่ามากกว่านะครับ บางครั้งเราไม่ได้เจอโค้ดนะครับ หรือบางเคสของรถลูกค้าแต่ละคันเนี่ยนะครับ ที่เข้ามา ไม่มีโค้ดปัญหานะครับ เพราะฉะนั้น ช่างเทคนิคต้อง ไล่เอาจากข้อมูลนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ ต้อง มองข้อมูล Data ให้ออกนะครับ ว่าปัญหาจริงๆนะครับ เกิดขึ้นจากอะไรนะครับ ประกอบกับ ข้อมูลจากลูกค้านะครับ ข้อมูลจากเจ้าของรถเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ดีที่สุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสแกน Health Report กันครับว่า โค้ดปัญหานะครับของคันนี้คืออะไรนะครับ มีอยู่แค่โค้ดเดียวนะครับ Engine System Scanning Result File Fault Code 1 นะครับ มีแค่โค้ดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ที่ เกิดปัญหาสำหรับคันนี้นะครับ Abnormal 1 โค้ดนะครับ P012B TC/SC Inlet Pressure Sensor นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์วัดแรงดันนะครับของ ระบบประจุอากาศของ ID นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถที่มี Turbocharger หรือ Supercharger นะครับ จะมีตัวเซ็นเซอร์วัดแรงดันอยู่นะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ YD25 ในตัว E26 นะครับ Nissan Urvan NV350 นี้นะฮะก็จะอยู่บริเวณท่อ ID นะครับ จะวัดแรงดันนะครับ ซึ่งมันจะชอบเสียนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้ทำงานภายใต้อุณหภูมิและแรงดันนะครับ ตลอดเวลาที่เครื่องยนต์ทำงานนะครับ ถึงจุดหนึ่งมันเสีย พอเสียปุ๊บก็จะเข้า safe mode นะครับ ซึ่ง
ในขณะที่เราใช้งานอยู่เนี่ยแล้วถ้ามันเข้า safe mode เนี่ยนะครับถือว่าอันตรายมากๆเลยเพราะไม่รถยนต์ไม่มีกำลังเลยถ้า ลองนึกภาพถ้าวิ่งบนเขา นะฮะเครื่องยนต์ไม่มีกำลังเลยลองนึกภาพถ้าวิ่งอยู่บนเขานะครับหรือวิ่งอยู่บนต่างจังหวัดนะครับ เราต้องประคองเข้าศูนย์บริการเท่านั้นเลยนะครับหรือเข้าศูนย์หรือเข้าอู่นะครับทำการแก้ไขนะครับเราจะทำการแก้ไขโค้ดนี้ครับซึ่งผมคิดว่านะครับการลักษณะของการแก้ไขเนี่ยเหมือนกับตัว Navara NP 300 หรือ D23 นะครับแบบเดียวกันเลยเป็นโค้ดแบบเดียวกันเลยนะครับลักษณะของตัวเซ็นเซอร์ก็เป็นแบบเดียวกันนะครับเครื่องยนต์เครื่องเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขนะครับสำหรับโค้ดนี้ครับ P012B
ตอนนี้ครับเราทดสอบนะครับโดยการเคลียร์โค้ดนะครับ DTC นะครับของตัว เครื่องสแกนของเรานะครับเคลียร์โค้ดออกไปแล้วเดี๋ยวเราจะลองเร่งเครื่องยนต์ดูครับว่า โค้ดจะเด้งกลับมาอีกหรือเปล่า
แต่จากการขับทดสอบนะครับคันนี้นะครับหลังจากที่เราทำการเคลียร์โค้ดไปแล้วเนี่ยนะฮะเราจะขับได้สักระยะหนึ่งครับแล้วโค้ดก็จะเด้งกลับเข้ามาอีกนะครับ แบบนี้นะครับ ขับไปลบไปนะครับไม่ได้แล้วนะครับต้องทำการแก้ไขแล้วครับ
เราทำการตรวจสอบนะครับชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ครับก็ปรากฏว่าก็มีท่อทางนะครับที่เป็นท่อลมนะครับ มีการเสื่อมสภาพมีการแตกนะครับเราก็จัดการเปลี่ยนนะครับให้เรียบร้อยเลยนะครับแต่ไม่ใช่ปัญหาหลักครับเพราะปัญหาหลักของคันนี้นะครับเราต้องทำการ remap จูนนะครับเพื่อปิดโค้ด DTC นะครับในโค้ดปัญหาจุกจิกครับเราต่อเครื่องมือของเรานะครับกับตัวรถครับในการดูดข้อมูลจากกล่อง ECU นะครับผ่านพอร์ต OBD2 ครับ หลังจากที่เราทำการดูดข้อมูลจากกล่อง ECU มาแล้วนะครับเราก็ทำการแก้ไขนะครับข้อมูล Data ของกล่อง ECU ครับในการแก้ไขโค้ดนะครับโค้ดต่างๆนะครับที่เป็นโค้ดปัญหาจุกจิกนะครับเราทำการ แก้ไขให้เรียบร้อยครับแล้วก็เพิ่มสมรรถนะไปให้พร้อมกันเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับ Nissan Urvan นะครับตัว NV350 ครับเราทำการปิดโค้ด DTC P012B ครับรวมทั้งโค้ดปัญหาจุกจิกอื่นๆนะครับที่มักจะเกิดขึ้นในรถรุ่นนี้นะครับเราแก้ไขไปให้พร้อมกันเลยครับพร้อมกับการ Remap ECU เพื่อเพิ่มสมรรถนะและความประหยัดครับเราทำไปให้พร้อมกันเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลังจากที่เราแก้ไขนะครับข้อมูลของกล่อง ECU แล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับเราทำการติดเครื่องยนต์ครับตอนนี้นะครับ Check Engine ไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการสแกนโค้ดกันครับว่ายังมีโค้ดนะครับตกค้างอยู่ใน ECU หรือเปล่าครับหลังจากที่เราทำการแก้ไขไปครับ เป็นขั้นตอนของการตรวจเช็คซ้ำนะครับว่ามีข้อมูลอะไรตกค้างอยู่ใน ECU หรือเปล่านะครับปรากฏว่าไม่มีโค้ดค้างนะครับที่อยู่ในกล่อง ECU แล้วครับตอนนี้นะครับโค้ด โล่งนะครับคือว่าเป็นข้อมู ปกติแล้วครับ no fault code นะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์พร้อมทำงานแล้วครับ
อยากมีเทียน่าเข้าสักคัน
หลังจากที่เราทำการแก้ไขนะครับ นอกจากนั้นเราทำการติดเครื่องยนต์ครับ
จบเลย
แล้วตรวจสอบค่าการทำงานต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงดันน้ำมันนะครับ ค่า แรงดันในท่อ ID นะครับ หรือแม้แต่ค่าอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Air Flow ต่างๆ ตรวจเช็คสภาพการทำงานทั้งหมดของระบบนะครับ ว่าอยู่ในช่วงที่สมบูรณ์ที่สุดหรือเปล่านะครับ เราแก้ไขให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบไส้กรองอากาศต่างๆ เราทำการตรวจสอบทำการเปลี่ยนนะครับ ท่อลมดันลมดูดต่างๆ เราทำการแก้ไขครับ ตอนนี้นะครับพร้อมทำงานแล้วครับ เรานำรถออกไปวิ่งทดสอบนะครับ Nissan Urvan NV350 ก็ปรากฏว่าวิ่งได้ดีเลยครับ ขับดีมากนะครับ โค้ดต่างๆ ไม่มีค้างแล้วครับ คันนี้ถือว่าจบงานได้นะครับ การแก้ไขนะครับสำหรับ Urvan NV350 คันนี้นะครับ เครื่องยนต์ YD25 เหมือนกับนะครับ Navara NP300 เลยครับ และโค้ดปัญหาก็เป็นแบบเดียวกันเลยครับ สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับสำหรับเคสนี้นะครับสำหรับอู่เรานะครับ โอเคครับ กลับบ้านได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจาก The Garage Master ครับ และใน EP ต่อไปนะครับ เราจะพาไปซ่อมรถอะไรโปรดติดตามครับ เราเน้นการไล่รถจบนะครับเพราะฉะนั้นมีปัญหาเกี่ยวรถยนต์สามารถที่จะโทรเข้ามาปรึกษาหรือนัดหมายเข้ามาที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยครับ
แก้ปัญหา NP300 นะครับ เราดู นะครับว่า ปัญหานะครับเกี่ยวกับการติดเคสโหมดที่คล้ายกับตัว NP300 หรือเปล่าก็คือตระกูลโค้ด P012B P102B นะครับเดี๋ยวตัวเซนเซอร์